ว้าว
ทำอะไรกัน
อู
อ้อมทำอะไรอีกแล้วอ่ะ
้ พิซซ่า ร้านเด็ดของเรา
อุ้ย พิซซ่าอะไรอ่ะเนี่ยหน้าอะไรอ่ะ
อุ้ย double cheese ค่ะคุณแม่
อุ้ยนี่กี่บาทอ่ะทำไมใส่ชีสได้เยอะขนาดเนี้ยเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะกินแบบไหนล่ะน่ะ กินแบบไหนล่ะน่ะ อือ เป็นไง เป็นไงอ่ะ
ดีอ่ะ
เป็นไงอ่ะ
อร่อย
นี่ อุ้ยแบบ อืม
ตาย ตาย
อร่อยมาก
อร่อย
ถาดใหญ่อร่อยกว่าถาดเล็กอีกอ่ะ
อืม
แป้งจะนุ่มกว่า
อืม
มันถึงใจมากกว่า
อืม สะใจค่ะคุณพี่
อืม หอมอร่อยมาก
อืม อืม
อืมอร่อยอ่ะ
พิซซ่าแรปปะ
พิซซ่าแรปทำยังไง
หืม
อืมแป้งอร่อย รส
ชีสเขาดีมาก
เป็นเพื่อนใครทำอะไรอะคะวะเอี้ยนเหรอ
นี่ค่ะน้องแพรเหมาสี่ถาด เอ็กซ์ แอลหมดเลยค่ะ
อือหือ
ใครเหมาวะ
น้องแพรค่ะ
นางแพร คือให้ชีสเยอะไปไหนอ่ะ
อ้อมอันนี้อร่อยมากนี่
ไม่ไม่ใช่ว่าทำให้เฉพาะพี่ตุ๊กอย่างแบบพี่ตุ๊กสั่งแล้วทำ
ลูกอา
อืม
แบบนี้นะคนอื่นก็แบบ
ทุกคนได้แบบนี้เหมือนกันหมด
คนอื่นก็ได้แบบนี้แล้วก็เนี่ยคือเซ็ตตัวแล้วเมื่อกี้มันร้อนไป
ไม่ได้แบบว่าแบบเห็นพี่ตุ๊กสั่งแล้วแบบทำให้ชีสเยอะเปล่าเราทำอย่างนี้หมด
ทำแบบนี้ทุกคนอันนี้คือ
ใช่
แบบเซ็ตตัวแล้ว
I love
อืมอร่อยมาก
love มาก
อืม อื
อืมซอสเขาดีอ่ะ
ม
ซอสเขาดีจริงนะแม่
อืมซอสเขาอร่อย
ทุกอย่างดีหมดเลยอ่ะ
มันเป็นซอสแบบ Italian seasoning อ่ะ มันคล้ายๆ Italian seasoning มันอร่อยมันละมุนมันลงตัว
อืม ละมุน
อืม
ดูดิ
น้องใจใจนี่ยอมกินได้นี่โอเคแล้วอะตอนแรกแบบน้องยังไม่กินอะพอ
อืม
แต่ใจชอบเลย
กินแล้วแบบมาซื้อแล้วเมื่อเช้าเอารูปหัวใจกับดอกไม
อ
อื้
ื
ม
ม
อร่อยอ่ะ พี่มีอีกไหมถาดเล็กเนี้ย
อืม เขาทำแบบพิถีพิถันนะแม่เนาะ
หมดแล้วพี่ตุ๊กวันนี้เที่ยงใช่ค่ะ
หมดทุกอย่างเลยเหรอ
วันนี้เมื่อกี้ประมาณกับสองร้อยยังไม่เที่ยงอะหมดแล้วอะมีลูกค้าแบบมาจด
ว้าว
ทำไมพี่เอามาน้อยยังไงอ่ะ
โพย เมื่อวานดีมากพี่ตุ๊กเมื่อวานแบบสั่งผลิตไม่ทันเลย
เหรอ
ใช่เพราะว่าแป้งเราของเราโรงงานนี้โดยเฉพาะไม่ไม่ไม่ได้แบบว่าขายทั่วไป เราดูแบบว่า ต้องหาแป้งที่แบบเออกินที่สุดอย่างเงี้ยค่ะ
แต่แป้งเขาดีจริงๆอ่ะอ้ำชอบมาก
เพราะว่าลูกค้าติดแป้ง
แต่คือ คือพี่ได้มาแค่นั้นคือคือมันไม่พอไม่มี
ใช่พอผลิตไปทำไม่ทันเลยไม่ใช่ไม่พอทำไม่ทัน
ตอนนี้แป้งผลิตไม่ทันแล้วจ้ะ
วันนี้ก็คือขายหมดไม่เหลืออะไรเลยเกลี้ยงร้านไปหมดแล้ว
วันนี้หมดเพราะว่าบางทีลูกค้ามาถึงก็สั่งคนละสิบสี่อันในนี้อย่างเงี้ย
อื
อือหือ
ม
เลิศอ่ะ
อร่อยมาก
perfect ยกนิ้วให้
นะคะ